กิจทางโลกนี่ ไม่มีที่สิ้นสุดก็ทำกันไปนะ ทำนี้เสร็จก็มีสิ่งนี้ต่อไม่มีที่สิ้นสุด แต่กิจทางธรรมนั้น มีจุดจบมีจุดสิ้นสุด ก็คือการหลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวงนั่นเองนะบางทีในวันธรรมดาเราก็มีกิจธุระมากที่ต้องทำภาระหน้าที่ต่างๆก็ปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ธรรม แต่พอถึงวันพระเราก็วางภาระทางโลกลงนะ ให้กิจให้เวลากับกิจทางธรรมนะ ถวายทาน รักษาศีลนะ รักษาศีลอุโบสถนะ การฟังพระสัทธรรมนะ ความจริงของธรรมชาติ การปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม นะ ฝึกฝนขัดเกลาจิตใจตนเองนะ ลดละสละวางจากสิ่งต่างๆ ละความตนี ละความหวงแหน ละความโลภละมลทินในจิตใจนะ ด้วยการให้ทานด้วยการสละออก ละความโกรธนะ ละความเบียดเบียน ละความอาฆาตพยาบาท ด้วยการให้อภัย ด้วยการรักษาศีลนะสำรวมกายวาจาใจนะ ละการ ประกอบตนพัวพันอยู่กับกามคุณอารมณ์นะ เพลิดเพลินไปกับสิ่งต่างๆในโลกเนี่ย ด้วยการประพฤติพรหมจรรย์นะ ละความหลงความเขลาเบาปัญญานะ ด้วยการฟังธรรมปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ฝึกฝนอบรมตนเองนะ ด้วยสติปัฏฐานสี่อยู่เนืองๆท่านทั้งหลายก็พึงเล็งเห็นถึงความสำคัญนะ ในการศึกษาปฏิบัติธรรมนะ รู้จักที่จะบำเพ็ญกุศลอยู่เนืองๆนะ ถวายทาน รักษาศีล ฟังธรรมปฏิบัติธรรมนะ เจริญสติปัฏฐานสี่อยู่เป็นประจำนะ เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละนะ ที่เป็นแก่นเป็นสาระอันประโยชน์ เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข ตลอดกาลนานได้นะ